ดีครับช่วงนั้นมันช็อตบ่โอ้จนมีคนไปเว้าขวัญเนาะ
อ่า เออบ่ให้กูยืมก็ยังมาเว้าขวัญกู
เออไม่บ่ยืมมันยังมาเว้าขวัญอีกขวัญ
<laughs> ยามสดก็สดอีหลีได้
เชิญ เชิญ เชิญมามันให้ยืมให้มันสิเว้าอยู่เบิดปีเนาะ
<laughs> โอ้ย ดีแล้วที่มันบ่ให้กู
โอ้ยตายแล้วเนาะเทวดาก็เห็นเป็นใจอยู่ได้บัดนี้เออมันบ่ยืมได้บัดนี้พี่มิตรจนสิถามอีหยวกบ่อือนะเทวดาก็จึงเป็นใจดอก
เออ แม่น ข้อยไปยืมจนเอาโอ้ยไผอันปล่อยดอกนะข้อยยืมเมื่อข้อยถามเมื่อ
เออ อ้าวเขาว่ามันไผบ้านนี้มันปล่อยดอกแน่
ข้อยถามชาวบ้านได้ว่าผู้ใดปล่อยดอกแน่เออ
อืมไปถามอีหยวกไปว่าเงินมันสามสิบล้านผมว่า
อันผู้ใดก็ซี่ไปแต่เฮือนมันเนาะเออ
ว่าไปคนเบิ่งโทษนะ
มันได้เงินเท่าใดได้เงินเท่าใดไปยืมมึงโลดว่าซั่นอยู่
อืม มันให้เจ้าใจดอกเจ้าใจไวๆอยู่ว่า
เออ เฮาก็บ่ได้ไปฮอดเฮือนดอกว่าเฮาโทรถามอืม
เออใช่มันไผได้ขี้ดินก็ขายมันหมดตอนนี้ผมนะ
โทรถามถามว่าถามว่าสิเอาไปไสถามซอกถามแสงเฮาก็นึกว่าเพิ่นสิให้เฮาซั่นดอกว่าเออซั่นดอกว่า
เออ อืมอืม อืมโชคดียืมมันมันสิด่าทั้งปีแม่นละ
เออ ถามมันรายละเอียดได้ถามอยากเอาไปเว้าพื้นเฮาหั่นนะเออเฮาก็เว้าก็คือว่ามันสิให้นะแม่เออ
อืม แม่นโอ้ตาย อืม
ดอกเท่าใดร้อยละสิบร้อยละยี่สิบเฮาก็จ่ายเขาว่าเออ
ใช่ เราก็ไม่ได้อายเด้พี่น้องเอฟ
เฮาเฮาบ่อายเฮาซอดเนาะอืม
ซี ยามยามเฮาบ่มีก็บ่มีเงินน่ะพี่น้องเอฟ
อืม
ซี นะเออ
บัดละถามได้รายละเอียดแล้วบ่มีให้
บ่มีมันจะถามมัดสแตกนี่แต่มาบ่เว้าขวัญอีก
ว่าซั่นดิ สามสี่ปีสามปีผ่านไปเอามาเว้าอีกเอา
โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืม
โอ้กระเซินมาให้กูยืมเนาะ
แม่นเจอให้ยืมแห้งเต็กก็หั่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออแล้วก็อะไรทีนี้
คันหมดคันคนในหมู่บ้านถ้าคนในหมู่บ้านไม่ชี้ไปให้ไม่แนะนำไปว่า เออ ให้ไปยืมมันเราก็ไม่ไม่ไม่ไปหรอก เออ มันอืม
ใช่
แล้วก็ถามเนาะคนใครปล่อยดอกใครปล่อยเออเงินเร็วเงินด่วนบ้าง
เออ ใช่
เออ
ช่วงนั้นมันมันนั่นมันเงินยังบ่ออกมันแรงงานมันยังบ่ออกอยู่พี่น้องเอฟ
เงินบ่ออกเนาะตอนนั้นเนาะ
ซี มันยังบ่ออกบัดนี้เพราะว่าถมมันยังบ่ได้ระดับเขาเด้เออ
ส่งงานยังมัน
เขาสิว่าถมเป็นสั้นเป็นสั้นน่ะนะครับพี่น้องมันยังบ่ได้สเปคเขาอยู่บัดนี้
เขายังบ่เซ็น อืม เขายังบ่ตรวจงาน
มันมีหมดเด้บัดนี้เฮาสำรองน้ำมันหมดเลยเด้บัดนี้ มันเป็นแบบนั้นเด้อ้าวตกลงมึงซะแล้วครับมื้อละ หนึ่งพันห้าร้อย ก็เบิ่งซะแล้ว เออ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ก็ลองดูแล้ว
เดือนหนึ่งก็ติ
เออสิบห้ามื้อ
แสนกว่า อืม
สิบห้ามื้อก็เบิ่งเอาบัดนี้เอออยู่คู่คือกันน่ะเดือนหนึ่งเท่าใดบัดนี้ เออมันเป็นแบบนั้นว้ายมาเว้าแล้วบัดนี้ขนาดบ่ให้กูยืมมีห้านี่ก็มาเว้าขวัญกูอีก
แต่ที่มันช็อตนะเพราะว่าอัน
ฮะ
อ่ารถรถคันนั้นอ่ะ มันมันดูแลสองคันเนาะมันหมายถึงว่าส่งงวดสองคันทั้ง Fortuner ด้วย
ใช่ อืม
Fortuner ก็ล้านกว่าแล้วเนาะไอ้นี่คันนี้อีกก็ล้านกว่านะอืมมันก็เลยหนักนะ
อืม อืมมันหนักแน่จะน้อยบัดนี้นะครับนะเอาแต่ยังไงมันก็มันรอดของมันแล้ว
อืม มันวิทย์แล้วละเดี๋ยวนี้นะ
นะพี่น้องเอฟซี
<laughs> เอาได้ ยังเหลือรถพ่วงนี่ล่ะ
เออ แล้วก็มาพูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับเนาะ
เขาก็เก่งอยู่เด้นะอ้วนเนาะ
จักแล้วจะรอดตายคือว่า
<laughs> วิ่งตาย
อันนี้เด้นี่ไปนะมันเสาร์อาทิตย์นี่มันก็ไปตีสามตีสี่บ่ได้มันไปนำเจ้าคนเนี่ยนะ
นอนในรถแหละอืม
อ่ามันไปตีสามตีสี่บ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ อ่า ทางหลังเฮ็ดเบาะจะได้เนาะ <laughs> นอนแล้วบัดนี้เออเปิดแอร์เย็นช่วยๆแล้วบัดนี้ <laughs> เออถ้ามันให้ยืมโอ้ยครับเว้าเบิดพลาดแล้วครับชาตินี้นะ <laughs> แต่ว่าเทวดาก็จะเป็นใจจะไปเอามันเด้อที่
อืม
นางคนนี้ไม่เอาใครทั้งนั้นแหละค่ะอ๋อมันจะ คบแต่คน อืม ได้ผลประโยชน์ใช่ไหมอ๋อ มาก็แล้วแต่หัวปอดมันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
บัดที่นี่อันว่า ว่าอันเฮาเครียดว่าเพิ่นบ่ให้ยืมล่ะเฮาอัน อันทางนี้เอาเงินฟาดหัวเฮาได้ช่วงนั้นไปปล่อยข่าวจังซั่นเด้
เออ ไม่ไม่ใช่
บ่แม่นเด้อกูก็เบิ่งอยู่ว่าไผไผจริงไผอัน
มันไม่ใช่
นี่เนาะ
ว้ายมันนั่งหน้าก็ไปเต็กเนาะโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่บ่ซาบ่เศร้าแม่มันจะเทื่อบัดนี้
เออ ตอนนั้นน่ะปล่อยข่าวว่า
ว้าย
อันช่างตั้มผลิตถูกเอาเงินฟาดหัว เออแล้วก็ว่าว่าอันเว้าเรื่องอันเรื่องหนี้เรื่องสินที่เคยยืมเคยโทรไปยืมเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้ว่าเฮาเครียดก็เลยย้ายมาฟังนี่เพิ่นว่าเออบ่แม่นอืม
อืม อืม เราไม่ได้เคยอยู่ฝั่งไหน
เราเราอยู่ตรงนี้มาตลอดคือเราอยู่อยู่ตรงกลางตอนแรกนะก็คือ
อืม ใช่
เออว่าที่นี่
ทำไม
ร้องเรียนเฮาบ่ยาบ่เซาน่ะแหม
ใช่
อืม
และทำไมเราถึงรู้ วันที่เอ่ออะไรนะเรื่องขยงขยะเนาะมันโทรไปหาผู้ใด
เออ
เอาบัดจบแล้วคุยกันจบแล้วพี่น้องเอฟซี
เคลียร์กันแล้ว
เคลียร์กันแล้วช่วงเช้าวันนั้นเนาะ
โทรไปยุเฮาน่ะแหม
เอาเลยเลยเอาเลยจัดมันนี่นะเอามาจมดินด้วยนะ
นั่นนักๆนี่นะเพิ่นบอก
เอานักๆ
เออ
เอาจะบอกนักข่าวจะเสียซ่องใดเพิ่นว่าว่าเอาละมันแล้วแล้วบอกตัวว่าจะได้วะ
มันจบแล้วเคลียร์กันแล้วอืม
มันจบแล้วตายแล้วอืม
เขาก็เขาก็แก้ไขให้แล้ว อืม
แม่น มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟซีก็
อย่ายอมมัน อย่ายอมมันเพิ่นว่าเด้
เรา เราก็เลยรู้ว่าโอ้จิตใจของคนนี่มันมันเป็นแบบนี้เนาะ
อืม เอาเรื่องของกูก็มายุ่งยากนำเนี่ย
แม่นแล้ว
<laughs> สิมา
แล้วมันไปเกี่ยวหยังกับมึงแหมบัดนี้ไปเกี่ยวหยังบัดนี้เอา
เออ คืออะไรคิดว่าเอา
เฮ็ดจั่งใดยังโทรมาซะพี่น้อง เอฟ ซีกูก็ได้รู้แปลกเนาะคนเรา
เออ
เออต้องการที่จะจองล้างจองผลาญเขา
คือเหมือนจะยืมเงินมือเราอ่ะ
ใช่
ทำลายเขา
ไว้
ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เรื่องของเราเราเคลียร์กันได้แล้วผัดที่ให้เฮาไปจัดการให้ไปจังซี่นะแม่
คอย เออ
เอาอีอันนี้
โอ้ยบ่มีไผเป่าหูผมได้หรอกพี่มิตรนะ
<laughs> อืม
เราพูดตามความจริงได้
ไม่มีใครเป่าหูพวกหนูได้นะแม้กระทั่งพ่อพระเอกแม่นางเอกก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเราคือ
ไม่มีไม่มีเพราะผม และผมก็ไม่ฟังใครด้วยผมไม่ฟัง ไม่ฟังใครด้วยเรา
เรามีจุดยืนของเราอ่ะพี่มิตรอืม
เออ เรามีจุดยืนของเรา เราเป็นแบบนี้อยู่แล้วผมไม่ฟังใครไม่ฟังความยุความนั่นคำนี้ของใคร เออเป็นแบบนี้อยู่แล้วพี่
ถ้าเราคิดว่าอันเราเราจะดูก่อนว่าอืมเรื่องไหน
เออ หาเฮาก็ยังเชิงเบิ่งซะก่อนเนาะบ่แม่นสิไปเว้าบ่แม่นสิเถียงตาสวดตาดูอันเข้าข้างเขาอย่างเดียวบ่ไม่มีครับ
อืม
บ่มีคนอย่างข้อยน่ะบ่ สิไปเข้าข้างสิไปอัน น่าเลียข้างไข่ข้างแคมเขาบ่บ่มีเลย
อันแต่ที่เราพูดมานี่เราเอาเรื่องจริงมาพูดเราไม่ใช่การเลียนะคือสิ่งที่เรา
อืม <coughs> ใช่ ใช่
เจอมาอันอัน
อืม
พฤติกรรมของพ่อพระเอกและแม่นางเอกเขาเป็นแบบนี้จริงเขาเออจริงๆเรามันมันก็ดีเนาะแต่ละอันแต่ละอย่างที่เขาเฮ็ด
ใช่ อืม
อย่างเอ่ออย่างเขามา สร้างความเจริญให้ชุมชนแบบนี้เราก็น่าจะสนับสนุนแบบนี้นะ
ใช่ ใช่มันก็ดีแม่นบ่ล่ะ
อืมเขาเอาความเจริญมาให้หมู่บ้าน
ชาวบ้านก็ได้ค้าขายชาวบ้านก็ได้ขายของมีรายได้
เออมันก็เป็นเรื่องที่ดีมัน
เออเงินสะพัดในหมู่บ้าน
มันไม่ มันไม่จำเป็นจะต้องไปต่อต้านเขาอะนะ
ใช่ก็ต้านแล้วเนาะ
เออ
สิบ่ต่อต้านจั่งใด
ในเรื่องนี้เราก็โอเคอะนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเขาได้คนเดียว
อืม
เขากระจายรายได้ไปทั่วหมู่บ้าน
ใช่บ่แม่นเอาเงินเข้ากระเป๋าผู้เดียวคือมึง
เออ
<laughs> เออใช่ไหมล่ะ
อันนี้อันนี้คือเรื่องที่ดีเราก็มองเห็นตรงนี้เออ
ใช่ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดี นะครับเนาะมีคนมาเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านก็ขายของได้เงินมันสะพัดในชุมชนในหมู่บ้าน
แล้วคนก็รู้จักทั่วโลกทั่วประเทศอืม
ใช่ อืมนะเขาก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเขาไม่ได้ปิดกั้นชาวบงชาวบ้านจะมาขายของขายของ
แล้วอันเขาอ่ะเออเขาน่ะ ถ้าเขาจะเอาเอาผลประโยชน์เข้าตัวเขาอย่างเดียวก็ได้เหมือนอีหยวกทำน่ะ
ใช่ ใช่
แต่เขาอ่ะเขาเรียกอะไรแบ่งปันให้กับคนในชุมชนหรือคนหรือหรือหมู่หมู่บ้านน่ะแหมมันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมได้อย่างวัดอย่างโรงเรียนอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ ใช่เขายังหาของไปไปสนับสนุนหาของไป
เขายังเออเขายังสนับสนุนนั่นชุมชนตัวเองนะแหมแต่ถ้าเขาจะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่าฝ่ายเดียวเลยแบบไม่ไม่แบ่งปันเอื้อเอื้อเฟื้อชุมชนนะมันก็ได้นะเออ
ใช่ อืม อะไรนะเจแอน อ่าเจแอนแดนไกลอิสาเป็นเหตุสังเกตได้บ่ต้องสังเกตก็ได้เลย
อืม
<laughs> มันมันเป็นเหตุมันเป็นน้ำสันดานมัน <laughs> ผมไม่สังเกตเลยผม